สวัสดีฮะทุกทุกคน ในวันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Cursed Sea ในทันทีที่ทุกคนเข้าเกมมานะ สิ่งแรกที่เจอเลยคือ เลือกเพศจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวโดนต่อยเดี๋ยวเออเอามาข้างบนน่ะ คือด้านซ้ายผู้ชายด้านขวาผู้หญิงเนาะเราเลือกเป็นผู้ชาย แล้วต่อมาคืออะไรอ่ะ อ๋อเขาบอกให้เลือกอาวุธนะฮะ ก็คือเป็นอาวุธอันใหม่ของเรา ตั้งแต่อันแรกคืออะไรฮะ เริ่มจากอันแรกนะ อันแรกเนี่ยคือกำปั้นเลยก็คือแบบดุนๆน่ะ อาวุธไม่สนใช้แรงกายเราอย่างเดียว ก็โอเค แต่ไม่ใช่สายเราอ่ะ เราชอบใส่ถืออาวุธนะสิ อันที่สองคือซอสธรรมดาเหรอ มันคือซอสอะไรอ่ะ ซอสซามูไรหรือเปล่า เพราะเขาเขียนว่าตรงเนี้ยฮะ มันคือแบบ fighting style of the samurai อ่ะ น่าจะเป็นคาตานะไหมถ้าซอสในเนี้ย ต่อมาก็คือ Great Sword มันคือดาบใหญ่นะฮะ ตีช้าแต่ตีแรงนั่นเอง อันนี้อันสุดท้ายคือ dagger หรือก็คือพวกอาวุธมีดสั้นอ่ะ ใครอยากเป็นซงจินอูก็เลือก dagger แล้วกันนะ เราคือวิถีซามูไรนะฮะ yeah วันโนคุนิ <laughs> แล้วทำอะไรนะไปไหนต่อเกมนี้ใครที่สับสน เฮ้ย นี่ใครอ่ะ นี่ไม่ใช่เรานี่ เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเท่ดีนะ เท่กว่าตัวเราอีก เราจะบอกว่าเกมนี้เขามี quest บอกไม่พอนะ เขามีลูกศรชี้ด้วย เกมดีว่ะเฮ้ย วิ่งไม่ได้เหรอ โอเค ไม่เป็นไร ไม่วิ่งก็ไม่วิ่ง คุยกับคนนี้ ใช่ไหม ใช่ฮะ เรียบร้อยฮะ Talk Simulator ประเดี๋ยวให้เราสู้ได้เลย ใช่ไหมพี่บัณฑิต เฮ้ยโอ้ยโอ้ยใช่ใช่อ่ะเออโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสู้เฮ้ยมันสู้ แล้วคิดว่าเราไม่สู้หรือไงล่ะเอามาสู้เก่งกว่าดิ เรามีอาวุธนะ นี่เนี่ย ต้องการบัณฑิตห้าตัวเอ้ย <laughs> เดี๋ยวได้ไหมอ่ะ มันกันปุ่มอะไรวะ โอ เอฟ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชาย พี่ชายตัวเริ่มต้นจริงปะเนี่ย มันใส่มูว่ามันลุ้มมันไม่ตัวต่อตัวเลย ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายอะไรเลย มันบอกว่า open the menu to skill skill ฟรีนี่ไง เรากด spin ฟรีได้หนึ่งครั้งฮะ เอาเลย เฮ้ย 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 สีฟ้า เอาสีเขียว เฮ้ย สีฟ้าเหรอเออเออเขียว เออ อะไรวะเนี่ย Templar Strike แล้วใช้ไง อ๋ออ๋อกดตัว Z นี่ไง นี่ไง ทุกคนเห็นแล้วฮะ ตอนถือดาบมันมีตัว Z อยู่ วิยา เออแดดไปฟันอย่างเงี้ยเหรอวะ <laughs> จริงเหรอวะ Oh my god Open กล่องได้นะฮะ เป็นระดับ Uncommon เอาสิ มีสีฟ้าด้วยอ่ะ อยากได้สีฟ้าจัง สีฟ้าคืออาวุธเหรอ เฮ้ยม่วงก็เอานะ แต่เป็นคาตานะใหม่ อันเก่าคือ common อ่ะ อันนี้คือ uncommon อ่ะ จะเห็น damage อ่ะ damage อยู่ที่ตรงไหนอ่ะ เอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนซ้ำไม่ได้ต้องรอสามสิบวิ อะไรวะเนี่ย แล้วเราต้องไปไหนต่ออ่ะ <laughs> ต่อยเราทำไมอ่ะโอ๊ยเกมนี้มันอะไรวะเนี่ยทำไมต้องสู้กับเราด้วยเออถามคำเดียวเลยนะ เกมนี้มันวิ่งยังไงวะเนี่ยไอ้พวกนั้นมันวิ่งได้ทำไมเราวิ่งไม่ได้ครับพี่ชายวันนี้ฮะ อุ้ย level up อีกแล้ว ให้ไปสู้กับชาร์จแบนเดสมาสิไอ้พวกเนี้ยนะไม่ขนามือหรอกนะวิยาโอ้ยมันไกลไปไหนวิ่งเละเหมือนมาแจม แต่ไม่นะจ๊ะบอกไว้ก่อนว่าฝีมือเราล้วนๆโอ้โหขอด้วยดิ งงงงอย่างงงพี่มันเออเออเออแช่แช่นี่ perfect หนึ่งทีโอ้โหว้าเออเริ่มเป็นไงเจ็บดิ เอ้ยโอ้เจ็บเจ็บรู้สึกเจ็บมากนี่ตั้งท่าอย่างไกลๆแล้วก็พุ่งไปเลยชั่วฟันยากไปไหนวะท่าเนี้ยพุ่งไกลเกินเฮ้ยนั่นสุคุนะนี่ สุคุนะตายแล้ว easy แล้วอ่ะผมต้องคุยกับพี่อีกไหม หรือผมไปได้เลยวันนี้พี่ชายเอายังไงบอกสิฮะทำไมชี้ไปที่คนเดิมวะเรารับได้เรื่อยเหรอบ้านเหรองั้นก็ไปสิโอ้โหเลยชิบหาย เออเออเออเหมือนแค่เอาไว้วิ่งอ่ะเออจริงๆก็เอาไว้วิ่งก็ได้นะท่านั้นอ่ะ ถ้ามันจะยากเย็นขนาดนี้ไอ้ อู้เมื่อกี้เรานึกว่าเป็นคนไม่คิดว่าจะเป็น bandit อายโอ้ย อุ้ยจ๋าพอจะวิ่งไปถึง bandit เกมนี้ทำไมมันหน้าตามันไม่ซ้ำกันเลยวะ <laughs> คุณอย่าหาว่าผมวิ่งช้าถ้าเกิดยังไม่เห็นท่านี้ของผมอย่า ไวโคตรเอาไว้วิ่งชัดๆเลยสวัสดีฮะสวัสดีสู้กับใครสู้กับคนที่เขากำลังสู้กันอยู่หรือเปล่า ขอด้วยสิฮูชูเลยมันเลยอ่ะเออตีใครอ่ะตีคนนี้ Bandit Leader หัวหน้าของเหล่าโจรโอ้โหท่าเขาเขาเทพกว่าเราอีกอะ รู้สึกท่าเรากระจอกไปเลยอะแต่เราหนีได้นะ <laughs> เออแต่ฟันไม่โดนเอออย่าต้องลุ้มงานนี้อู้ perfect ป้องกันได้เหรอได้เราก็เอาได้เอาสิเอามาโอ้ไม่ตาย เมื่อไหร่จะตาย ตายแล้วโอ้เด้งรัวๆเลยวิ่งด้วยความเร็วสูงแย่ ดีนะเฮ้ยวิธีวิ่งเกมนี้คือ W สองรอบอ้าวแล้วท่านี้ล่ะที่เราใช้มาตั้งนาน โดนด่าว่าโง่เลยทีนี้สวัสดีฮะเรือหนึ่งพันกับเรือฟรีถามโง่โง่เรือฟรีสิฮะเดินทางออกสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือบังคับยังไงไม่มี skill พุ่ง dash เหรอเอ้ยมีไอ้นี่ไงนี่นะ dash ขึ้นไวขึ้นใช่ไหมเนสหนึ่งแหละไม่ไม่เลย speed เท่าเดิมสามสิบห้าเราแค่รู้สึกสบายใจที่มีมัน <laughs> นี่คือเมืองใหม่เหรอมันต้องมีที่ set spawn ปะถ้าไม่งั้นเราแตกทีเราไปนู่นเลยนะ อันนี้ set spawn ก่อนไหมคนไหน set spawn ได้บ้างอ่ะคนนั้นไปอ่ะสวัสดี set spawn หน่อยสิห้าร้อยห้าร้อยก็จ่ายอ่ะตอนเนี้ยขายหนึ่งร้อยเรามีอยู่สี่ร้อยอุ้ยกดปั๊บคือซื้อเลยเหรอเอางั้นก็ซื้อแล้วกันยังไงเราก็ต้องการกล่องอ่ะรู้สึกว่าตัวเองมันกระจอกเลือกง่อยไปหน่อยเอาเลยนะมีอยู่ทั้งหมดสี่กล่องท้วนด้วยกันเปิดเลยสีฟ้าหน่อยมาล่ะเฮ้ยสีฟ้านั่นมันปืนนี่หว่าอุ้ยสีม่วงเฮ้ยเฮ้ยน้ำผลปีศาจ ทำไมเป็นปืนวะ ไม่ใช่มันกลายเป็นหมัดมันกากอะดีไม่เป็นไรไม่สนใจอะไรนะของที่มันดีๆอะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ common นะ เอ้ยเฮ้ยส่วนมีดก็ไม่เอานะไม่เอาก็ไม่ให้หรือเว้ยชีวิตติดเกลือแล้วครับอุ้ยม่วงม่วงอยากได้ดาบได้มากเลยอ่ะอันนี้ก็ได้ snow อันนี้ก็ได้ยังไงก็ฟ้าป่ะเพราะฟ้าตกอันนี้ยังไงก็ฟ้าแต่มันเป็นปืนเว้ยเฮ้ยไปในกล่องนึงแล้วกันแย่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 ขาวล้วนขาวล้วนเขียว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 คอเขียว dagger อีกแล้วว้าวได้สีฟ้าแต่แม่งเอ้ยไม่ตรงสายที่มี spin ฟรีหนึ่งครั้งของปืนมาเป็น skill สีอะไรเฮ้ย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  Bullet Storm เมื่อกี้เราเห็นว่าแวบเลย แต่เรามันไม่ให้มัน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 ให้ซะงั้น Bullet Storm ว่ะดูทรงได้เปลี่ยนสายท่าวอนไปลองห่องกันดีกว่า <laughs> ไม่เล่นแล้วสายซามูไรนะชีวิตมันต้องถือปืนดินี่ก็เจที่ตัวตลกเอา Bullet Storm ไปแดก Bullet Storm ย่าฮะไอ้นี่เนี่ยเอายิงก็โอ้โอ้โอ้ยเอาเอา <laughs> นี่นะนี่นะนี่นะเออมันเออเออเอออุ้ยมี reload รู้สึกว่าอาจจะได้เปลี่ยนสายมันใช้ยากไม่ได้เห็นนะเนี่ยเอาปืนบ้าบออะไรว่ายิงข้อสั้นแล้วเอออย่า Bullet Storm ตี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 แต่ Bullet Storm แม่งข้อเท่วิธีกระสุนมันสั้นไปไหมอ่ะเอ้ยพี่แตกต่างซะงั้นอะแตกต่างละเออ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  Bullet Storm เออเอออ้าว reload กลางอากาศบ้าบอที่สุดเออแม่งเอ้ยยิงไงให้โดนวะเนี่ยเออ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 นั่นแหละทุกนัดยิงลมคมกิบเปลี่ยนอาวุธเลยครั้งแรกจะฟรีนะฮะครั้งต่อไปถึงเสียตังค์เฮ้ยเฮ้ยสีม่วงสีม่วงมาซี่มาซี่มาซี่หน่อยสีม่วงอยู่นะไหนวะไม่ใช่เหรอเอ้ยเฮ้ยแปลงหน่อยแปลงหน่อยโอ้แม่งเอาหมดเลยอะอะดรีนาลีนอะดรีนาลีนย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยลุงนี้น่ากดใช้ก่อนก็คือไงเออเฮ้ยผู้หยาโชว่าโชเลโก้เละนะฮะอะดรีนาลีนคืออะไรวะขออ่านหน่อยสิ boost speed เหรอ
Five minutes later.
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยทำไมทุกคนมาอยู่นี่กันหมดเลยอะ <laughs> เรากำลังตีกับตัวตลกอยู่แม่แม่สักพักมันบอกว่า World Boss spawn นะฮะกดจึ๊กเดียวมานี่เลยคือมันจะ spawn อะไรเหรอ World Boss spawn แล้วอยู่ไหนวะโอ้นั่นนั่นนั่นผู้ยานี่นะอ่าอ่าอ่าขอร่วมขอร่วมด้วยขอร่วมด้วยโอ้ยโอ้ยนี่นะนี่นะ World Boss World Boss บอสลุมลุมไปกับ World Boss เย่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 โอ้ยโอ้ยเออด้านซ้ายเขามีอันดับด้วยอ่ะน่าจะเป็นอันดับ damage แน่เลยแล้วเราอยู่อันดับเท่าไหร่เนี่ยอันดับสิบว้าวแปลว่าเราก็เก่งนี่ว่านี่นะนี่นะนี่นะ <laughs> โอ้โอ้ยโอ้ยมันโดนเราเองปะวะต้องโค้งแบบนี้แหละก็ยังไม่โดนอันนี้แสงอะไรอ่ะนี่นะนี่นะนั่นฮ่าฮ่าไอเด็กเป็ดนี่มันแรงจังวะเราต้องพุ่งจากตรงนี้แล้วมั้งเนี่ยจะโดนบอสเอานี่ละจ้าไม่เห็นโดนเลยนี่นะโอ้ยแต่บอสโดนเราเอาแล้วก็ไปเลยอย่าอย่าฟันฟันเราฟันอยู่ปะเนี่ยหาเราฟันอยู่ใช่ไหมฟันอยู่แหละเออเออลุมสกรรมลุมโอ้ยโอ้ยสองทีบอสแค่สองทีเดี๋ยวเฮ้ยมันเล็งใครวะไม่ใช่เราแล้วหนึ่งจังหวะนี้ละไม่ใช่อะไรครับเนี่ยมันโดนอะไรเข้าไปครับเนี่ยเฮ้ยทำไมแต่ละคนเขามีท่าเคลื่อนที่ในพริบตากันเยอะจังเราไม่เห็นมีเลยวะเออเออเละเละไปเละไปเละเถอะขอไม่ชอบชอบหลบได้รู้รู้รู้ใช่จริงๆด้วยนี่พี่รู้ทันน้องวิชาไม่โดนเกลียดท่านี้จริงๆเลยแม่งเออโอเควู้ วนไม่โดน ขอร้องละบอสอย่าเอ้ยอย่าเอาเราไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรอะโดนทุกคนนะฮะโอ้ยอยู่ไหนอะ โอ้ยเอาในที่สุดข้าน้อยก็เสร็จ quest แล้วนะฮะไปที่เราไปได้แล้วไปจัดการกับใครก็ไม่รู้สู้กับใครไม่รู้รู้แค่ว่า เปลี่ยน skill ดีกว่ามีอยู่ทั้งหมดหกร้อย gem มาเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย spin เลยเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ สีอะไรสีอะไร เฮ้ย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  Lapis Slash เราว่าดวงเรามานะ skill rare คือ เจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะทุกคนแต่ว่าเราได้ว่ะไอ้ skill ซามูไรฮะมันมี uncommon กี่อันอะมันมีแค่ไอ้เจ้า triple นี่อันเดียวหรือว่ามันมีอันอื่นด้วยอะเราไม่รู้อะรู้แค่เปลี่ยนแม่ง <laughs> อยากได้สีเขียวอันอื่นอะหรือถ้าดีกว่าสีเขียวก็ได้ไม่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  โอเค Quick Slash Common หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าจะดีกว่า uncommon แหละวะอันนั้นมันแม่งมุ่งมั่วซั่วใช้ไม่เป็นอ่ะไหนอะสู้ใครอะอ๋อเจอแล้วอ๋อโหพี่เจอก่อนผมอย่า Quick Slash เป็นไงล่ะ เจ็ด จี ซี โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าต้องใช้ท่า X นะเว้ยรีบฮะ เฮ้ยท่านี้เซ่ Lapis Slash นี้เป็นไงล่ะทำไมรอบนี้ไม่บินนะงงนี่นะนี่นี่นี่เปิดด้วย Lapis Slash ก่อนลาโอ้โหพี่เปิดก่อนอีกแล้วโอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยนี่นะนี่นะแล้วก็ Quick Slash ก็จะจบด้วย combo เดียวซะที่ไหนล่ะสู้โคตรลำบากเลยอะมันเปิดก่อนทุกทีเลยรู้ได้ไงว่าเรามาฉลาดไปไหนมันลุงหน้าแม่งเออแม่งเฟี้ยงแล้วเห็นไหม แล้วก็ Lapis Slash นี่นี่เราหนนะเว้ยนี่พ่อเท่ต้องฆ่ากี่ตัวเนี่ย
Five minutes later.
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมกระโดดทำไมแต่อยากจะให้รู้ไว้ว่าเขากำลังสอนให้ผมโดดแบบ Moon Step อยู่นะฮะด้วยการจำห้าร้อยทีนี่แน่แล้วเราก็จะ unlock Moon Step ในราคา ห้าหมื่นเฮ้เฮ้ใช่ไงอะโอ้นี่ไงนี่ไงโอ้นี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะมันเหลือท่าหนึ่งนะที่เราต้องการอะแต่เราไม่มีตังค์แล้วอะนี่ไง Flash Step อีกห้าหมื่นเอาไว้มีตังค์เดี๋ยวมาเรียนนะเจ๊ได้เวลาเผชิญหน้ากับบอสของ map นี้แล้วของคนนั้นมีชื่อว่าตัวตลกหัวหน้า อืมชื่อนั้นจริงนะเนี่ยมาได้พี่ชาย นี่นะนี่โอ้ยแม่งกันได้เอาจ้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 าแล้วมันไม่บินซะด้วยดิเก่งกว่าที่คิด อู้จ้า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 ทำไมเราบินอยู่คนเดียวฮะบอกหน่อยสิ นี่นะเป็นไงล่ะงงงงดิงงจ้าเฮ้ยเฮ้ยจ้าเป็นหัวหน้าตัวตลกแล้วไงวะกระโดดหนีดิรออะไรอะ นี่นะฮะมันเป็น step ไอ้น้องไม่เป็นไรอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้มีแพ้ได้เฉยอะไรวะเนี่ยเราก็เก่งนี่ว่า ไม่คิดมาก่อนเลยว่าเราจะเก่งขนาดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าอ้าวโอ้ยเมื่อกี้น่ะมันแค่ยอกไอ้น้องนี่ของจริงอยู่นี่นี่นะโอ้ในสุดเขาก็บินกับเรา ตายแล้วเพิ่งบินเหรอฮะ ขึ้นมา ให้เราสามเวลเนี่ยนะ ให้ตายเถอะพ่อจะน้อยเลย ด้วยความเร็วกว่า ห้าสิบน็อตโอ้ยเฮ้ยในที่สุดแล้วก็มาถึง map ใหม่สักทีหนึ่งวันที่ห้าวิเกยนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะวันนี้พี่ชาย พี่ชายคือแคนนี่หรือเปล่า ใช่แหละ ไม่รู้จะไปคุยกับใครแล้วต้องคุยกับพี่แกนี่แหละก่อนที่เราจะสู้กับพวกนายนั้น เราขอไปสำรวจ map ก่อนได้ไหมขายของประจำ map อยู่ไหนอะ ฮัลโหลโอ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวเดี๋ยวก็ใส่เดี่ยวซะหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหล ไม่อยู่แถวนี้หรอมันมีอยู่ทุก map ไม่ใช่หรอวะโอ้ยโอ้ยเด้งสวัสดีใช่ไหม โซมาเตอร์คืออะไรอะ <laughs> ห้าแสนเลยเหรอแค่ห้าหมื่นยังยากเลยบ้าบอที่สุดเขายังไม่ใช่คนที่เราต้องการอยู่ดีฮัลโหล anyone here ไม่ใช่อะไรกลัวแบบกลับไปเมืองเก่าแล้ว คนดูหาว่าพี่มาอยู่ตรงนั้นไงพี่พี่โง่ปะเนี่ยโอ้โหโดนมาหน้าข้อจุกเลย เฮ้ยมีเรือฟรีอยู่พอดีเลยงั้นเราเอาเรือฟรีลำเล็กมีลำใหญ่ด้วยนี่ว่ะเอาลำใหญ่ดีกว่าไหมเอาไปลำใหญ่เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> เกือบแล้วไง นี่ไงว่าแล้วมันต้องมีทุกเมืองเกือบโง่แล้วดีนะมีเรือใหญ่จอดตรงนี้ขอบคุณนะครับที่จอดอยู่ตรงนี้ให้เรา กล่องละหนึ่งร้อยจัดมามีกี่บาทเอาไปให้หมด หมดตัวแล้วมันเป็นกล่อง uncommon อันละร้อยอ่ะเปิดแล้วนะ go อยากได้ผลปีศาจอ่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะหรือไม่ก็อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีขาวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเขียวเหรอโอ้โหถ้าเป็นบัตรนะดิมันมีของดีๆกว่านี้ไหมเราเห็นมีดาบสีม่วงอยู่ใช่ไหมจะไม่ให้เราเลยเหรอผลปีศาจก็ได้นะปืนอีกแล้วให้ทุกอย่างที่ไม่ได้เล่น เราทำอะไรกับของที่เราไม่ใช้ได้บ้าง ของดีสุดในตอนนี้คือสีม่วงใช่ไหมในกล่องเนี้ยเราเห็นอยู่เฮ้ยเฮ้ยอยากได้เนี่ยอยากได้เนี่ยหยุด stop ขอร้องว่า please หยุดแล้วมันคืออะไรไงอ่ะเหลือสองกล่องสุดท้ายแล้วอ่ะโอ้ยเห็นแต่ไม่ให้เราจะโผล่มาทำไมอ่ะ อุ้ยนึกว่าจะได้ นี่สีฟ้ายังไม่ได้เลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแล้วมันจะกลายเป็นยังไงวะมันเขียนว่าใส่ได้แค่หนึ่งสล็อตนะฮะทุกคนถ้าก็แปลว่าถ้าเราใส่ไอ้เจ้าสปินนี่ไปไอ้เจ้าอันนี้เราก็จะหายปะเวแล้วไม่ใส่นะงั้นอ่ะส่วนผลประกอบการด้านอาวุธก็ <laughs> เกลือ กดเซ็งไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เจ้าผลปีศาจมาอันนึงนี่ไงบอมขอลองบอมหน่อยได้เปล่า นี่แน่ฮะหมัดต่อยเหรอหมัดอัคคี มันไม่แรงเลยรู้สึกว่าฝั่งเขาแรงกว่าด้วยซ้ำอ่ะมันยังไงเนี่ยช่วยบอกเราทีสิอ๋อย เออ เออเออจบดาบดีกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วในวันนี้ก็คงต้องหยุดเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนกับเกม Cursed Sea นะฮะสนุกใช้ได้เลยอ่ะมันมีอะไรที่แปลกใหม่กว่าเกมอื่นอยู่นั่นก็คือระบบเกลือและถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามแล้วเอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
You go baby 빗속에 너와 It's so rated.